ท่านผู้ชมครับวันนี้พามาดูนะครับ เคสใหม่ครับเคสใหม่ แสงสีสดใส นี่ นะครับ แต่ยังไม่ติดกระจกด้านซ้ายขวานะครับลองเปิดดูก่อน หลังจากที่เอา เคสเก่ามานะครับรู้สึกว่าอัตคัดมากพื้นที่คับแคบวันนี้เอาเคสใหม่มา ลองดูครับเป็นเคสเกมเมอร์นะครับนี่ โอเคลองดูด้านข้างด้านหน้าดูนะครับ ด้านหน้าก็จะประกอบด้วยพัดลมนะครับนี่2ใบ หมุนติ้ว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 นะครับปกติตรงนี้เราจะติดกระจกนะ แต่อันนี้พอดีไม่ ได้ติดนะลองเปิดดูก่อนนะครับ เดี๋ยวนี้เคสไปเป็นอย่างนี้แล้วนะเคสเนี่ย โอ้โหนึกว่าหมวกกันน็อก นึกว่ากันดั้ม อ่ะ โอเคสำหรับ เคสใหม่ใช้อะไรกว่าเดิมนะครับโอเคขอบคุณที่รับชมติดตามครับสวัสดีครับ